สวัสดีค่ะ เจอกับเซลจูนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เซลจูนจะพาไปดู X-Series 4 ประตูสีขาวมุกค่ะ ก็มีการเปลี่ยนล้อนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าน้องจะใส่ล้อเป็นลายอะไรค่ะสำหรับ X-Series 4 ประตูคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาอยู่ที่ 964,000 ค่ะ รถจะมีสีดำแล้วก็สีเทาดำนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกค่ะ ราคาจะเพิ่มมาอีก 7,000 นะคะ ตามที่เซลจูนได้แจ้งไว้ค่ะ ก็นานๆทีจะมีมาได้เห็นนะคะสำหรับ4ประตู X-Series สีขาวมุกเครื่อง 1,900 ค่ะ สัญลักษณ์ก็จะมีลายสติกเกอร์นะคะ อยู่บนฝากระโปรงค่ะ แล้วก็จะมีคำว่า Isuzu สีแดงค่ะ พร้อมกับกระจังหน้าที่มีสีดำแล้วก็เงาดำพร้อมกับเฉดสีแดงนะคะ ที่มีการตัดดำแดงค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าของรถนะคะ ก็จะมี การเล่นสีดำนะคะ เป็นลาย Kevlar นะคะ ก็จะมีการเล่นระดับค่ะ แล้วก็ช่วงด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ ตอนนี้จะเป็นสีเงินนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีดำก็จะเป็นลาย Kevlar นะคะ ตัดกับตัวสีขาวรถค่ะ สเกิร์ตก็จะมีการเชื่อมต่อกับตัวคอนโซลด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะ ไฟหน้ารถนะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ daylight ค่ะ มีมาให้เลยนะคะ สวยงามมาก ส่วนไฟด้านล่างค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านบนค่ะ ส่วนไฟด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟ LED มาให้เลยนะคะ ด้านหน้าก็ดูสวยงามมากค่ะ รถคันนี้พร้อมส่งมอบนะคะกำลังทำการติดป้ายแดงแล้วก็จะเตรียมนำไปจอดให้กับลูกค้าที่มารับรถค่ะ ด้านแก้มของรถนะคะ จะมีเรซินคำว่าตัว X ค่ะ ก็จะมีลายฉลุดำแล้วก็แดงนะคะ สวยงามมาก พร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ที่ดูหรูหราทันสมัยค่ะ ท้ายกระบะด้านหลังนะคะ จะมี roll bar ค่ะ ก็จะมีลวดลายในการเล่นนะคะ ลายฉลุค่ะ ที่เป็นสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ ดูสวยงามมากค่ะ มีมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ roll bar ด้านหลัง แล้วก็จะมีกระบะ liner ติดมาให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายของรถนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ค่ะพาดตรงกลางระหว่างฝาท้ายค่ะ พร้อมกับมือจับนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งติดมากับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ กันชนท้ายนะคะก็จะติดมากับตัวรถนะคะ ดูหนาแน่นแล้วก็คงทนแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ สำหรับรุ่น X-Series นะคะ คำว่า Isuzu จะเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งจะเข้ากับตัวหนังสือเรซิน บ่งบอกเป็นรุ่น X-Series อยู่ด้านฝั่งขวาท้ายกระบะของรถนะคะ คันนี้ได้มีการเปลี่ยนลายล้อแม็กนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก้านแม็กของน้องจะเป็นสีดำเงานะคะ ก็ ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นเกจล้อของรุ่น ZP ค่ะ ก็ดูหรูไปอีกแบบเลยค่ะ ขนาดยางนะคะก็คือ 265/60 R18 ค่ะ มีบันไดเหยียบข้างติดมากับตัวรถนะคะ ก็จะเล่นลวดลายสีดำแล้วก็สีเงินค่ะ ดูหรูหรามากเลยนะคะ เข้ากับตัวสีรถค่ะ สเกิร์ตของรถนะคะ จะมีการเชื่อมต่อกับกันชนท้ายของรถค่ะ ก็เป็นการเชื่อมต่อติดกันเลยสำหรับกุญแจรถนะคะ จะเป็นกุญแจพุชสตาร์ทค่ะ ลูกค้าสามารถเปิดปิดจากระบบกุญแจได้นะคะ หรือเพื่อความสะดวกสบายค่ะ ก็สามารถที่จะมาเปิดปิดรถนะคะ ตรงปุ่มมือเปิดของรถนะคะ ซึ่งจะมีปุ่มสีดำๆนะคะ จะอยู่ ด้านสองฝั่งของประตูค่ะ ก็จะมีด้านผู้ขับขี่หนึ่งด้านนะคะ แล้วก็มีผู้โดยสารด้านหน้าหนึ่งด้านค่ะ ตรงนี้ก็สะดวกสบายได้ยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดของรถค่ะ ที่จะอยู่ฝั่งด้านของผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ซึ่งอย่างที่เซลจูนได้แจ้งไว้ค่ะ สามารถ เปิดปิดได้นะคะสองฝั่งค่ะของประตูรถ แผงประตูด้านในของรถ 4 ประตู X Series คันนี้นะคะ ก็จะเป็น เงาดำทั้งหมดนะคะ แล้วก็แผงประตูตรงนี้จะเป็นหนังค่ะ พร้อมกับการเย็บลวดลายสีแดงนะคะ ได้จะเป็นสีแดงคู่นะคะ ที่วางมือจับนะคะ ตรงนี้ที่วางแขนค่ะ ก็จะเป็นหนังเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามีการเย็บด้ายสีแดงแค่เส้นเดียวนะคะ ระบบกระจกนะคะก็จะเป็นการปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นโหมด Central Lock ค่ะ ในขณะที่มีการวิ่งอยู่ที่ 20 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ระบบอัตโนมัติในการล็อกรถก็จะล็อกให้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับเบาะรถ X Series นะคะ จะเป็นเบาะหนังค่ะ ก็จะมีการเย็บด้ายแดงนะคะ แล้วก็มีปักฉลุค่ะสำหรับตัวหนังสือ X นะคะ เป็นเบาะคูลแม็กค่ะ ที่ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ เทียบเกรดของ m ิ X ค่ะ เบาะสำหรับ 4 ประตูนะคะสำหรับ X Series สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ตามความต้องการค่ะ สำหรับพวงมาลัยของรถค่ะ ก็จะเป็นการหุ้มหนังนะคะ แล้วก็มีการเย็บด้ายแดงค่ะ ก็จะมีการเล่นลวดลายนะคะ แล้วก็ส่วนก้านของพวงมาลัยก็จะเป็นเงาดำนะคะ พร้อมกับมี ตัวหนังสือ Isuzu สีแดงค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นโหมดในการเล่นวิทยุนะคะ ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ แล้วก็เลือกในการปรับวิทยุได้ พร้อมกับโหมดโทรเข้าโทรออกนะคะ ระบบคำสั่งในการโทรศัพท์ได้ค่ะ ส่วนฝั่งด้านขวานะคะ ก็จะเป็นโหมดของระบบ Cruise Control ค่ะในการตั้งความเร็วในขณะที่ลูกค้าขับขี่นะคะที่ต้องการค่ะ สำหรับเครื่องเล่นนะคะ จะเป็นจอขนาด 7 นิ้วค่ะ ก็สามารถเล่นวิทยุได้นะคะ ต่อ USB ต่อ iPod iPad หรือว่าต่อบลูทูธได้ค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีปุ่มควบคุมนะคะ ในการเลือกคลื่นวิทยุรับโทรศัพท์นะคะ หน้าโหมดต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีการปรับช่องลมนะคะที่เหมาะสำหรับผู้ขับขี่นะคะ หรือว่าผู้นั่งด้านหน้าค่ะ พร้อมกับมี ตัวไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้นะคะ การเลือกระดับพัดลมนะคะ และจะมีปุ่มในการเลือกเปิดของโหมดแอร์นะคะ แล้วก็จะมีการ ปรับอุณหภูมิความเย็นนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบนะคะ USB ให้ค่ะ หรือว่าชาร์จโทรศัพท์ให้นะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ แล้วก็มีเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยค่ะ ก็สามารถมีตัวจุ๊บนะคะ สามารถเข้ามาเชื่อมต่อตรงนี้ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ระบบความปลอดภัยของจอนะคะ ตอนนี้เซลจูนใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ ก็จะมีเส้นนะคะ บอกระยะความปลอดภัยค่ะ ก็จะมีเส้นสีเขียวกับเส้นอันตรายนะคะ ปึ๊บตอนนี้เราใส่เป็นเกียร์เดินหน้าแล้วนะคะ หน้าจอก็จะกลับมาสู่โหมดปกติค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ที่เซลจูนได้รีวิวนะคะ จะมีทั้งหมด 6 เกียร์ค่ะ รอบคันเกียร์นะคะ ก็จะมีการเย็บนะคะ ด้ายสีแดงค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นเงาดำค่ะ สำหรับ X-Series 4 ประตูนะคะ จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ให้ลูกค้าเลือกค่ะ ระบบความปลอดภัยของรถเกรด Z นะคะ X-Series คันนี้คือจะมีเบรก ABS มีถุงลมคู่ให้นะคะ แล้วก็จะมีระบบนะคะ ป้องกันการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถลให้นะคะ พร้อมกับโหมดในการปรับตั้งไฟหน้านะคะ ในขณะที่ลูกค้ามีการบรรทุกสินค้าค่ะ ซึ่งก็จะเหมาะที่จะใช้ในเวลากลางคืนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะปรับอยู่ที่ระดับไหนนะคะตำแหน่งพุชสตาร์ทของรถนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะของผู้ขับขี่ค่ะ อยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นหนังค่ะ แล้วก็มีการเย็บด้ายแดงนะคะ รอบคันเลยค่ะ แล้วก็จะมีนะคะกล่องค่ะ ก็คือสามารถ ใส่ของได้นะคะ ก็ดูเรียบหรูด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ คอนโซลข้างในนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าจะมีตัวหนังสือ X อยู่นะคะ มีการเล่นด้ายแดงค่ะ เพดานด้านบนของรถเกรด X Series นะคะ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ มีไฟให้ ตรงกลางให้ด้วยนะคะ เซลจูนเปิดให้ดูนะคะ แล้วก็มีมือจับค่ะ ด้านหน้าของผู้โดยสารด้านหน้านะคะ จะมี2ตำแหน่งค่ะ แล้วก็จะมีด้านข้างนะคะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็ถือว่าขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะคะ แล้วก็จะมีสำหรับ ผู้ขับขี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยมีทุกตำแหน่งนะคะ ลูกค้าก็สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ช่วงคอนโซลด้านหลังนะคะ ก็จะมีแอร์ให้ค่ะ จะมีฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาค่ะ ลูกค้าสามารถปรับได้ค่ะ มีช่องใส่โทรศัพท์นะคะ พร้อมกับ ช่องเสียบ ในการชาร์จโทรศัพท์ให้นะคะ ตรงนี้ก็สะดวกค่ะ ค่ะ และนี่คือ รายละเอียดและออปชันของรถ 4 ประตู X-Series เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกนะคะ ที่เซลจูนได้รีวิวไปค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากทราบการดาวน์ค่างวดนะคะ ใช้เงินรับรถกี่บาทค่ะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0862467039 ได้นะคะ หรือว่าทักเข้ามาคุยทาง YouTube หรือว่าทางเพจได้ค่ะ ตอนนี้เซลจูนก็ขอตัวนะคะ ไปช่วยพี่ช่างเช็ดรถก่อนค่ะ เพราะว่าลูกค้านะคะกำลังจะมารับรถค่ะ คลิปหน้านะคะมีรถรุ่นไหนค่ะ จะพาไปดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ